บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
พี่พี่ จากมหาวิทยาลัยอะไรนะเมื่อกี้
ใครตอบคอนแวนต์เนี่ยฮะ
มาจากไหนนะ อะไรนะ ศรีปทุม
ปทุมธานี อ่า
ศรีปทุมซิตี้
Very good.
โอเค พี่เขา ช่วยรวบรวมตังค์ใช่ไหมคะรวบรวมเงินแล้วก็มาบริจาคให้น้อง ค่ะ เข้าแล้วครับ ดังนั้นเราก็ต้องขอบคุณพี่เขา ด้วยให้พี่เขาตอนนี้พี่เขาอยู่ปีหนึ่งพี่เขาต้องเรียนอีกเอ่อสามปีกว่าจะจบให้พี่เขาเรียนจบอย่างดี และก็วันข้างหน้าจะได้มีงานทำใช่ไหมคะเนาะ เราต้องขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ที่พี่เขาอุตส่าห์เสียสละมาแล้วก็มาสอนการบ้าน ให้ความสนุกสนานกับพวกเรานะคะ โอเคพนมมือ เตรียมตัวสวดภาวนา ใครไม่ตั้งใจสวดขอให้กินแล้วของร่วง พนมมือนะคะ สงบค่ะสงบคือไม่พูดแล้วเราจะสวดแล้ว เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนข้าแต่พระเจ้า อ่ะร้องเพลงขอบคุณพร้อมกันทุกคนนะคะด้วยเสียงอันดังนะคะสามสองหนึ่ง ร้องดังๆ ยังไม่ดังยังไม่ดัง
วิดีโอฝั่งนี้หน่อย ขอวิดีโอฝั่ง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 แล้วไปตัดกันเลย กูถ่ายได้ ได้
แต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ